สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะ อ่ะเห็ดกับข้าวคือเก่าครับ นี่ พุงปลาช่อนเนาะครับเนาะพุงปลาช่อน อ่า เห็นบ่ อ่าดีปลาช่อนเนาะไอ้ไอ้พุงปลาช่อนพุงปลาช่อนเนาะครับเนาะมันสิมีดีอยู่น้ำน้ำเนาะครับเนาะนี่เนาะนี่เขียวๆนี่ นี่ ใส่ปลาข้อเนาะครับเนาะบ้านผมอื่นใส่ปลาข้ออ่ะนี่ก็คือได้มา ไอ้จากตลาด มื้อเช้านี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมาหมกกันอ่าเห็ดห่อหมกครับ เครื่องก็จะมีข้าวเบือพริกแดง ข่าตะไคร้เนาะครับเนาะแล้วก็ใบแมงลักเนาะครับเนาะ ใบมะกรูดเนาะครับเนาะใส่ข้าวเบืออ่ะเดี๋ยวไป เบิ่งวิธีเห็ดกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวตำแล้วก็มกใส่ใบตองมกหนึ่งมกหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ นี่ครับ ข่าตะไคร้เนาะครับเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราหั่นเอาลงไปตำเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาพริกแดงลงไปตำ ตำอีกแป๊บหนึ่งก่อน พริกแดงใส่ไปเลย ตำไปเรื่อยๆก่อนครับ ตำให้ละเอียดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อให้ละเอียดไปเลยเด้อ แบบนี้ก็ข้าวเบื่อครับ ขกเลยนะครับพี่น้อง ตำข้าวเบื่อให้ละเอียดเลยนะครับเด้อข้าวเบื่อมันนี่เป็นข้าวเหนียวนะครับเด้อใส่ข้าวเหนียวแช่ไว้ แช่ไว้ประมาณ อ่าสามสิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ แช่ไว้ป้าไว้ก่อนนานนั้นแล้วนะครับเนาะจะเอามาตำเนี่ย ตำครับ โคกใหญ่ตำสะใจเลยครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ แหลกแล้วนะครับเนาะละเอียดแล้วละเอียดแล้ว ปวดหอดแขนพี่น้องเลย นี่ก็เอาใส่ปลาข้อของเฮานี่ลงไปเลยครับเนาะพุงปลาช่อนครับพุงปลาช่อนมีดีพอมันนี่เอาลงไปเลยอันนี้ก็คือผมหั่นเลยนะครับเด้อเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ปรุงรสเลยครับ ชูรสนะครับเนาะ น้ำปลา น้ำปลาร้าครับ อืม ปลาร้าใส่ไปสอง อ่าจากนั้นแล้วกับใบแมงลักนะครับเนาะใบแมงลักใบแมงลักใส่เบอร์เลยครับ กำละห้าบาท หลังจากนั้นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ มกขาโขกไปเลยนะครับ นี่ ปกติกะถ้าเป็นมกปลามกหยังกะมกไก่มกเครื่องในไก่กะคือสิใส่สากตำเลยเนาะครับเนาะนี่เนาะแต่วันนี้ใส่สากตำบ่ได้แล้วครับเด้อเดี๋ยว ดีปลาช่อนมันจะแตกเนาะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวห่อหมกก่อนไปนี่ นะครับเนาะ ใบตอง ตากแดดนะครับเนาะ ตองตากแดดนะครับพี่น้องเนาะ <coughs> อย่าอ่านพวนกลับเด้อครับเด้อ โอ้ ลายโพดพี่น้อง แบ่งออกก่อนมกบ่ได้ ตองใบตองผมไปตากแดดไว้เมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะอันนี้เนาะ มกขี้ไล่เนี่ยงามน้ำขยามันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ แต่รับประกันความอร่อยเด้อครับเด้อ อืม ครับ <laughs> มก บ่งามเด้อครับบ่งามคือเพิ่นแต่ก็อย่าแซ่บเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มกไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับมกนี่งามพี่น้อง เมื่อกี้นี่มกพิษครับ เออมกไปคนละหลายตองมันคัดหลายตองมันก็เลย บ่ได้เนาะครับเนาะ บัดนี้งามแล้วบัดนี้ นี่นะครับเนาะ หักสับนี่ ต้องจังซี่มันจังแม่นนะ นี่ครับต้องพับเป็นน้ำลายตองนี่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  ใบตอง แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับเนาะ เออ แบบนี้นะครับ อ้าว แตกอีกแล้วนะตอง มกสุดท้ายมกสุดท้ายมกใหญ่ๆเลยครับพี่น้องอันนี้ นี่ นี่นะครับเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปตั้งเตาเลยบัดนี้ เอาไปหนึ่งกันเนาะครับเนาะ ให้ได้ทั้งหมดหามกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะหามกเฮ้ย นะครับเนาะ มกงามแบบตองใบเข็มกัดหักเนาะครับพี่น้อง นะ กินกันนะครับเด้อแซ่บๆครับพี่น้องไปครับไปเบิ่งวิธีกันหนึ่งเลยบัดนี้ หม้อก็เบี้ยวๆเนาะครับเนาะ <laughs> ไอ้ เคียงโต๊ะใส่ครับ เกือบแม่นหักเครื่อง ลงไปเลยครับหมกกบไอ้หมกไอ้พุงปลาช่อนเฮานะครับเนาะ หมกใส่ปลาข้อหมกใส่ปลาข้ออาหารอีสานอาหารอีสานนะครับเนาะนี่เนาะอ่ะปิดฝาหม้อไว้ อ่ามารอผลอีกประมาณสามสิบนาทีนะครับเนาะสามสิบนาทีก็ได้กินแล้วนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อหน้าตามันจะเป็นจังใดเนาะครับเนาะ รับรองแซ่บแน่นอนครับ มาสิสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเออ ทะลักเลยครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ สุกแล้วสุกแล้วร้อนๆเลย นะครับพี่น้องเนาะ ขอชิมก่อน มันครับพี่น้องเอ้ย พุงปลาช่อนพุงปลาช่อนนี่นะครับเนาะ นี่ครับชิมก่อนเด้อ โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง อ่าไปนี่ อ่ามากินข้าวกันนะครับเด้อ เนาะครับเนาะอ่ะ นี่แหละครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ อ่าหมกพุงปลาช่อนหมกพุงปลาช่อนเนาะครับเนาะนี่เนาะมากินข้าวกันนะครับเด้อบาทนี้มาครับ